ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ในมือของหงเย่ถือขลุ่ยหยกเอาไว้หนึ่งเหลานิ้วมือกดลงบนรูเบาๆพยักหน้าเล็กน้อยสายตามีแสงวาววับผุดขึ้นฆ่าเขาไม่ใช่การแก้แค้นมองดูเขาพ่ายแพ้ยับเยินต่างหากที่เป็นการแก้แค้น ความเกลียดชังในหัวใจของหงเย่ได้แต่อดทนซ่อนเร้นมาตลอด ตอนนี้แสงวาววับที่ผุดขึ้นมาในสายตาเพียงเล็กน้อยนั้นน้อยกว่าที่มีอยู่ในใจเขากว่าหมื่นเท่า ทางด้านหงเย่นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลมากที่สุดเขาเป็นคนที่อยากจะให้หงเล่พ่ายแพ้มากที่สุด หลังจากที่ทุกคนจากไปแล้วหงเย่กลับยังคงอยู่ต่อตัวคนเดียว เขาพูดกับอยู่เหวินเฮาว่าก่อนงานเลี้ยงที่มีเลสไนแอบแฝงจะถูกจัดขึ้น ข้าอยากจะพบกับซื่อจือของอ๋องผิงหนานท่านนี้ก่อน เขาใช้คำว่าซื่อจือของอ๋องผิงหนานแต่ไม่ใช่การเรียกหงเล่โดยตรงอยู่เหวินเฮาได้ยินก็รู้ว่าหมายความว่าอย่างไร ที่จริงเขาเองก็มีความไม่แน่ใจอยู่บ้างเล็กน้อยในขณะที่วางแผนการทั้งหมดขึ้นมามักจะนึกถึงแววตาเย็นชาของตีเว่ยหมิงขึ้นมาอยู่เสมอ ฉะนั้นเมื่อหงเย่พูดเช่นนี้อยู่เหวินเฮาจึงตอบตกลงได้ข้าจะจัดการให้ ต้องการพบซื่อจือของอ๋องผิงหนานไม่ยาก ตอนนี้เขาพักอาศัยอยู่ที่โรงเตี๊ยมหนานฝานฟูองครักษ์ลับผีจับตาดูเขาอยู่ทุกวันตอนที่เขากินอาหารค่ำจะนิ่งอยู่บริเวณใกล้หน้าต่างของโรงเตี๊ยมมองดูถนนที่อยู่เบื้องล่างใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วยาม ฉะนั้นพวกเขาสามารถทำเป็นบังเอิญไปพบเข้าก็ได้ เดิมทีซื่อจือของอ๋องผิงหนานอาศัยอยู่ที่จวนตระกูลชูหลังจากที่เรื่องสร้างความบาดหมางให้กับอ๋องฉีและอ๋องซุนถูกรู้ทันก็ย้ายไปอยู่ที่โรงเตี๊ยมหนานฝูข้างกายได้ชุบเลี้ยงคนไว้กลุ่มหนึ่งแทบจะเหมาโรงเตี๊ยมหนานฝูไปครึ่งหนึ่ง ซื่อจือของอ๋องผิงหนานจะรอฟังรายงานอยู่ในห้องทุกวันข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับภายนอกทั้งหมดในช่วงเที่ยงจะมีรายงานสรุปเสมอรายงานให้เขาได้ฟัง แม้แต่เรื่องทางด้านจวนอ๋องฉู่ที่ได้หาคนมากมายไปปรึกษาหารือก็ถูกนำมารายงานด้วยได้ยินรายงานเหล่านี้แล้วซื่อจือของอ๋องผิงหนานก็เหลือบสายตาขึ้นมาเล็กน้อยมองไปทางทางหยางที่ยืนอยู่ข้างๆแวบหนึ่งเจ้าติดตามอยู่ข้างกายอยู่เหวินเฮามาตั้งหลายปี เจ้าคิดว่าอย่างไร ทางหยางประสานมือขึ้นมาพูดว่าเจ้านายแม้ว่าอยู่เหวินเฮาจะฉลาดเฉียบขาด แต่ที่จริงความคิดมิได้ล้ำลึก พวกเราค่อยๆจูงจมูกเขาเดินไปทีละก้าว เขาต้องติดกับแน่ไม่เช่นนั้นคงไม่มีการจัดงานเลี้ยงขึ้นมาในวันที่มีการเชิญมาพบปะกันที่โรงเตี๊ยมจะเป็นเวลาที่พวกเราจะทำการใหญ่ให้สำเร็จ เช่นนั้นย่อมดีที่สุดซื่อจือของอ๋องผิงหนานเอนหลังพิงพนักเก้าอี้แสงแวววาวลอดผ่านสายตาออกมาเย็นชาคมเฉียบจ้องมองไปยังทางหยางชาตินี้ของข้าพ่ายแพ้ให้กับเฉินจิ้งถิงคนเดียวเท่านั้นตอนนั้นที่มีการปิดล้อมเมืองอยู่เหวินเฮาก็แค่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆข้าไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตาถ้าหากเขาต้องรับหน้าที่เพียงลำพังคงยากที่จะทำเรื่องใหญ่ให้สำเร็จได้ข้าจะยึดเป่ยถังให้ได้ก่อนค่อยโจมตีแคว้นต้าโจวลบล้างความอับอายข้าเก็บเจ้าเอาไว้ช่วยเจ้าล้างแค้นถ้าหากเจ้าไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีละก็วันที่ลงมือเคลื่อนไอ ว่าจะเป็นวันตายของเจ้า ระหว่างพูดความโหดเหี้ยมได้ผุดออกมาจากสายตาเป็นความน่ากลัวที่พูดไม่ออก ทั้งยังหัวใจกระตุกวูบประสานมือขึ้นมาพูดว่าเจ้านายโปรดวางใจข้าน้อยเกลียดในความเย็นชาไร้หัวใจและความใจดำไร้เมตตาของอยู่เหวินเฮามาก ถ้าหากเจ้านายสามารถโจมตีให้เข้าพ่ายแพ้ยับเยินได้ ชีวิตของข้าจะมอบให้เจ้านายอย่างไม่รู้สึกเสียดายเลยสักนิด ซื่อจือของอ๋องผิงหนานจ้องมองเขาครู่ใหญ่แววตานั้นแหลมคมดุจมีดดาบบวกกับข้างๆยังมียอดฝีมือที่จับตาดูด้วยสายตาดุดันแม้ว่าทางหยางจะพยายามรักษาสีหน้าที่เคารพนอบน้อมแต่ว่าแผ่นหลังได้เปียกโชกด้วยเหงื่อไปนานแล้ว ซื่อจือของอ๋องผิงหนานลุกขึ้นยืนตบไปที่ไหล่ของเขาเบาๆหนึ่งทีใบหน้าที่แสนจะเย็นชานั้นค่อยๆเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดออกมาดีเช่นนั้นก็ดี เขาก้าวเท้าใหญ่ๆเดินออกไปคนติดตามที่อยู่ข้างๆก็รีบตามออกไปทันทีทางหยางยื่นมือออกไปเช็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนหน้าผากรู้สึกว่าแข้งขาอ่อนแรงอยู่บ้างเล็กน้อยรวบรวมสติให้ตั้งมั่นรีบเดินตามออกไป ดวงอาทิตย์ค่อยๆคล้อยต่ำตกลงไปยังขอบฟ้าสาดแสงสีแดงฉานไปยังหมู่เมฆเกือบครึ่งท้องฟ้าบริเวณใกล้กับถนนของโรงเตี๊ยมหนานฝูตรงข้ามไร้สิ่งบดบังพอดีมีเพียงร้านค้าเรียงตัวกันเป็นแถวนั่งอยู่บนชั้นสองก็สามารถเก็บภาพตะวันตกดินไว้ในสายตาได้ทั้งหมด ซื่อจือของอ๋องผิงหนานเพิ่งจะนั่งลงก็เห็นอยู่เหวินเฮาเดินขึ้นมาบนชั้นสอง อยู่เหวินเฮาเดินฉับเข้ามาและราวกับเพิ่งจะมองเห็นทางหยางนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย จากนั้นก็ยิ้มด้วยความเย็นชาซื่อจือสุนัขรับใช้ที่ข้าไม่ต้องการแล้วทำไมท่านถึงจูงมันกลับไปถ้าหากขาดคนรับใช้ขอแค่บอกกับข้ามาคำเดียวก็พอ ยายต้องเก็บขยะด้วยเล่า อยู่เหวินเฮาฮื้อหนึ่งเสียงก่อนจะสะบัดชุดนั่งลงสบตากับซื่อจือของอ๋องผิงหนานซื่อจือของอ๋องผิงหนานยิ้มบางๆสุนัขตัวนี้ทรงไม่ต้องการแล้วไม่สู้ให้ข้านำกลับไปช่วยเฝ้าประตูไม่ถือสากระมัง ซื่อจือของอ๋องผิงหนานรินน้ำชาให้อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นมาช้าๆว่าก็ไม่เป็นไรสุนัขแต่ไหนแต่ไรก็มีความจงรักภักดีถ้าหากสุนัขกัดเจ้าของเช่นนั้นคงต้องเป็นเพราะเจ้านายใจดำเกินไประหว่างที่พูดก็เห็นคนอีกคนหนึ่งค่อยๆเดินขึ้นมาจากบันไดในมือถือขลุ่ยหยกสวมชุดสีแดงทั้งตัวดวงตารียาวดุจดวงตาของหงฉายแสงแวววาวเป็นความน่าเกรงขามเย็นชาที่พูดไม่ออก ระหว่างดวงตาทั้งสี่ดวงประสานกันราวกับมีเงาของกระบี่ที่ปะทะกันไปมาอย่างนับไม่ถ้วนแม้แต่ในอากาศยังมีไอสังหารแผ่กระจายไปทั่ว ซื่อจือของอ๋องผิงหนานลุกขึ้นยืนเอ่ยเสียงเรียบๆว่าต้องขออภัยด้วยวันนี้ข้าไม่อยากทานอาหารขอตัวลา เขาเดินผ่านร่างของหงเย่แต่ว่าดวงตาไม่ได้มองหงเย่แม้แต่แวบเดียว เย็นชาดุจน้ำแข็งราวกับไม่รู้จักกันแต่ว่าไอสังหารที่อยู่รอบตัวนั้นกลับเก็บซ่อนเอาไว้ไม่อยู่ อยู่เหวินเฮาถามขึ้นว่าเป็นอย่างไร เขาคงจะโกรธมากกระมัง อยู่เหวินเฮารีตาลงฉะนั้นมั่นใจว่าเป็นเขา อยู่เหวินเฮาได้ยินคำพูดนี้ก็รู้สึกมึนงงขึ้นมาหืม ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่หนึ่งหนึ่งห้าสอง ออกจากโรงเตี๊ยมแล้วก็กลับไปยังจวนอ๋องหงเย่กับอยู่เหวินเฮาปรึกษาหารือกันแทบจะทั้งคืนจนถึงวันรุ่งขึ้นจึงจะจากไปแต่เช้าอโชก็เฝ้าอยู่ที่ด้านนอกของจวนทั้งคืนรอจนหงเย่ปรากฏตัวขึ้น นางก็ถือกระบี่เดินเข้าไปยังคงเยือกเย็นเหมือนเดิมท่านชายไปกันเถอะ หงเย่มองอโชเอ่ยเสียงเบาว่าอโช เจ้าอยากกลับหนานเจียงหรือไม่อโชส่ายหน้าอโชจะติดตามท่านชาย ท่านชายไปที่ไหนอโชก็จะไปที่นั่นอโชไม่มีทางไปจากท่านชายอย่างเด็ดขาด หงเย่มองนางนิ่งๆอยู่ชั่วครู่ถอนหายใจเบาๆและพูดว่าแผ่นดินกว้างใหญ่เส้นทางยาวไกลภายหน้าเจ้าอยากจะไปไหนก็ไปเถอะไม่ต้องติดตามข้าแล้วและไม่ต้องแก้แค้นแทนใครอีก เจ้าควรจะมีชีวิตของตัวเองอโชพูดอย่างดื้อรั้นว่าท่านชายไม่อยากให้ข้าไปแก้แค้นอโชก็จะไม่ไปแต่ว่าอโชไม่มีทางไปจากท่านชาย หงเย่พลิกตัวขึ้นไปบนหลังม้ามองนางลงมาจากข้างบนเจ้าเคยบอกว่าจะเชื่อฟังข้าตลอดไป ตอนนี้ข้าขอสั่งเจ้าไปจากเมืองหลวงไม่ต้องติดตามข้าอีกแล้ว ไม่อโชก็ขึ้นไปบนหลังม้าพูดอย่างดึงดัน หงเย่ส่ายหน้าเด็กสาวคนนี้จนปัญญากับนางเสียจริงอโชค่อยๆควบม้าไปอโชไม่มีที่ให้ไปเหมือนกับท่านชายนอกจากล้างแค้นก็ไม่มีเรื่องอื่นให้ทำอีกแล้วการล้างแค้นคือชะตาชีวิตของอโช ในเมื่อท่านชายไม่อนุญาตเช่นนั้นอโชคงได้แต่ติดตามท่านชาย ท่านชายอยากจะไล่อโชไปอโชก็คงได้แต่ไปฆ่าจิ้งเหอฆ่านางแล้วอโชก็ฆ่าตัวตาย หงเย่แต่ไหนแต่ไรมาเป็นคนนิ่งขรึมได้ยินคำพูดนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโมโหขึ้นมาบ้างเล็กน้อยข้าเคยบอกหลายครั้งแล้วให้เจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเจ้าเองไม่ใช่เพื่อข้าและเพื่อพี่สาวของเจ้า การตายของนางนั้นเป็นเรื่องที่นางหาเรื่องใส่ตัวเอง เจ้าไม่ต้องถูกใช้ให้ทำเรื่องชั่วจากหมอผีแห่งเจียงเป่ยแล้วไม่ต้องทำงานให้พวกเขาอีกต่อไปวิชาพิษกู่ได้ถูกถอนแล้วขอเพียงไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้อีก ในใจก็จะไม่มีความคิดที่ดื้อดึง หงเย่พูดจบ ควบม้าจากไปอย่างรวดเร็วอโฉรีบไล่ตามไปทันทีไม่ว่าอย่างไรนางก็ไม่มีทางไปจากท่านชายนอกเสียจากนางจะตาย หลังจากหงเย่จากไปแล้วหลังจากที่อยู่เหวินเฮากลับไปยังกรมการพระนครแล้วช่วงเที่ยงก็พอสวีอีไปยังพระที่นั่งของราชวงศ์ หลงเยเว่เคยมาที่นี่ตอนนี้รอบๆทั้งสี่ด้านได้วางคนของสำนักเหลิงหลังเป็นกำลังป้องกันไว้แล้วแต่ที่จริงหลงเยเว่นั้นทำเกินความจำเป็นไปแล้วเพราะว่าสองสามีภรรยาอ๋องชินเฟิงอันและอ๋องผิงหนานก็อยู่ที่นี่องครักษ์ฟ้าผ่าและองครักษ์เงาดำของพวกเขาต่างก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ ฉะนั้นอยู่เหวินเฮาสั่งการสวีอีช่วงพลบค่ำให้เขาไปที่จวนอ๋องหวยให้หลงเยเว่ถอนกำลังคนทั้งหมดกลับไปไม่จัดการป้องกันจะทำให้ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุด องครักษ์ลับผีบางทีอาจจะถูกสืบหาจนพบแต่ว่าองครักษ์ฟ้าผ่ากับองครักษ์เงาดำไม่มีทางถูกสืบพบแน่พวกเขาแฝงตัวอยู่ที่ไหนไม่มีใครดูออก แต่ว่าในช่วงเวลาที่สำคัญพวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นราวกับการมาถึงของทหารเทพก็ไม่ปาน เข้าไปยังพระที่นั่งหยวนชิงหลิงกำลังพูดคุยอยู่กับชยาเฟิงอันในเรือนเขาจึงไปคำนับเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายก่อน ไท่ซ่างหวงใช้ชีวิตอย่างอิสระมาก เพราะว่านอกจากจะมีโสฟูฉู่และเซียวเหยากงคอยอยู่เป็นเพื่อนแล้วยังมีอ๋องผิงหนานกับอ๋องชินเฟิงอันอยู่ด้วย หน้าประตูถูกยึดครองพื้นที่ด้วยเสือขนทองหน้าเกรงขามมากดวงตากลมโตจ้องมองเขาอยู่ตลอดจนกระทั่งพบว่าเขาไม่มีท่าทีคุกคามจึงเคลื่อนสายตาออกไป เข้าไปในโถงใหญ่ได้แล้วเห็นเพียงไท่ซ่างหวงที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้เซียวเหยากงฝังเข็มให้เขาตั้งแต่เซียวเหยากงเกษียณไปแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างวิชาฝังเข็มนี้ก็ไม่รู้ว่าไปฝึกฝนมาจากที่ใดคาดไม่ถึงว่าจะเรียนแล้วนำมาใช้เลยยังกล้าใช้กับตัวไท่ซ่างหวงอีกด้วย มองดูอีกครั้งกลับพบว่าโสฟูฉู่และอ๋องชินเฟิงรวมถึงอ๋องผิงหนานก็ถูกฝังเข็มเอาไว้เช่นกันโดยเฉพาะเข็มเงินของอ๋องชินเฟิงที่ปักอยู่ระหว่างหัวคิ้วทั้งสองข้างเขาถลึงตาโตดวงตากลมโตดูแล้วคล้ายกับดวงตาของเสือมาก ตอนที่อยู่เหวินเฮาเดินเข้ามารู้สึกเหมือนกับเดินเข้าไปยังห้วงเวลาที่ผิดแปลกไปจริงๆเพราะว่าข้างนอกถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกแห่งสงครามบรรยากาศตึงเครียดเป็นอย่างยิ่งพูดจายังเกรงว่าคนข้างๆจะได้ยิน แต่ว่าที่นี่ไม่มีบรรยากาศตึงเครียดเลยแม้แต่น้อย มีความสุขอย่างอิสระกับอยู่นอกโลกอย่างไรอย่างนั้นหัวใจที่ตึงแน่นดุจสายธนูของเขาค่อยๆผ่อนคลายลงพูดยิ้มยิ้มว่าเอเซียวเหยากงท่านรักษาโรคเป็นด้วยหรือ เซียวเหยากงกลับยกมือขึ้นไปหาเมียเจ้าไปอย่ามารบกวนพวกเราเปิดกระแสลมปราณ เขาไม่ได้ไปรบกวนการพูดคุยของหยวนชิงหลิงกับชายาเฟิงอันอยากจะไปหาลูกเพื่อเล่นด้วยกันสักครู่แต่พอถามอาซี่แล้วกลับบอกว่าเด็กๆต่างก็นอนกลางวันกันอยู่เห็นได้ชัดว่าอาซี่เองก็ไม่อยากจะสนใจเขาอยากจะอยู่พร้อมหน้ากันสองสามีภรรยากับสวีอีมากกว่า ชั่วครู่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาเขาตะแคงหน้าไปดูหยวนชิงหลิงเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มสดใส รอนานแล้วหรือกำลังคุยเรื่องสนุกอยู่กับชายาเฟิงอันไม่เป็นการดีถ้าจะออกมาทันที ข้ายังคิดว่าท่านจะอยู่คุยกับพวกเสด็จปู่สักหน่อยเสียอีก หยวนชิงหลิงยื่นมือไปลูบที่หัวคิ้วของเขามองท่าทีน้อยใจของเขาพูดยิ้มยิ้มว่าสองวันมานี้เซียวเหยากงทำการเปิดจุดชีพจรให้กับพวกเขาบอกว่าสามารถเปิดเส้นลมปราณได้งัดความสามารถของคนแก่ออกมาสักครั้งเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง นางถามและเป็นการหยั่งเชิงไม่ว่าอย่างไรหัวใจก็สงบลงไม่ได้เสียที แต่ข้าได้ยินมาว่า หงเล่นั้นร้ายกาจมาก หยวนชิงหลิงแนบใบหน้าของตนเองไปกับทรวงอกของเขาข้าย่อมต้องเชื่อท่าน ผ่านไปชั่วครู่หยวนชิงหลิงจึงถามขึ้นมาว่าเมื่อไหร่ หัวใจของหยวนชิงหลิงหดเป็นเกลียวขึ้นมาเร็วขนาดนี้เชียว อยู่เหวินเฮาอืมหนึ่งเสียงได้เตรียมการไว้พร้อมแล้วต้องรีบเคลื่อนไหว ครั้งนั้นที่เขาไปรบนางก็ไม่เคยจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นกังวลเช่นนี้มาก่อนบางทีอาจเป็นเพราะครั้งนี้แม้แต่สองสามีภรรยาอ๋องชินเฟิงอันก็เร่งเดินทางมาที่นี่อย่างตั้งใจเป็นพิเศษกระมัง คืนนี้ข้าไม่จากไปไหนแล้วอยู่เป็นเพื่อนพวกเจ้าที่นี่พรุ่งนี้ค่อยกลับไปอยู่เหวินเฮาดันตัวนางออกเบาๆจ้องมองดวงตาของนางนิ่งอยากจะกินข้าวกับเจ้าและลูกๆสักมื้อพูดคุยกันสักหน่อยหลายวันมานี้คิดถึงพวกเจ้าอย่างไร้กาจมาก จ้องมองนิ่งๆอยู่เป็นเวลานานอยู่เหวินเฮาค่อยๆประทับไปที่ริมฝีปากนาง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ